สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานสำหรับเด็กเรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเจ้าขนปุกปุยกับนกจิ๋วตอนที่ สาม ใบไม้ลึกลับ ค่ะ เป็นเรื่องเอ่อการผจญภัยเล็กๆ ที่มันเริ่มมาจากใบไม้แค่ใบเดียวเองนะคะ น่าสนใจมาก มาลองดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง คือเรื่องมันเริ่มง่าย ๆ เลยนะคะ เจ้าหนูปุกปุยเนี่ยกำลังเก็บผลไม้อยู่ตามปกติ แล้วก็มีใบไม้ใบหนึ่งร่วงลงมาต่อหน้า แต่พอดูดีๆ เอ๊ะ ลวดลายมันไม่เหมือนใบไม้อื่นๆเลยค่ะ มันดันคล้ายๆกับแผนที่ซะงั้น ก็เลยรีบเรียกเพื่อนซีเลยค่ะเจ้านกจิ๋วที่บินอยู่แถวนั้น ให้ลงมาดูด้วยกันหน่อย
ครับ จุดนี้น่าสนใจนะครับ คือมันเป็นความอยากรู้ตามธรรมชาตินะครับ พอเจออะไรที่ไม่คุ้นเคยก็ต้อง เอ๊ะ มันคืออะไรนะ แต่เอ่อที่ดีคือทั้งคู่ไม่ได้แบบผลีผลามเข้าไปเลยทันทีนะครับ มีการคุยกันก่อน เตือนกันด้วยว่าต้องระวังนะ อะไรที่อยู่ลึกในป่าอาจไม่ปลอดภัยเสมอไปอะไรแบบนี้ คือมันเห็นความเอ่อความรอบคอบคู่ไปกับความอยากรู้อยากเห็นนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการ balance ที่ดีนะคะ คือถ้ากลัวอย่างเดียวก็คงไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าแบบลุยอย่างเดียวไม่ระวังเลย ก็อาจจะอันตรายได้ค่ะ แล้วสุดท้ายทั้งคู่ก็ เอาล่ะ ลองดูสักตั้ง ก็เลยออกเดินทางตามแผนที่ใบนั้นไปเลย ทางก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องเจออะไรเยอะแยะไปหมด ทั้งต้องมุดดงไม้รกๆ
อือหือ
ลุยน้ำข้ามลำธารเล็กๆ แล้วก็มีกอหนามขวางทางอีก
ครับ
บางทีก็ต้องหยุดเหมือนกับเจอเอ่อปริศนาเล็กๆ จากร่องรอยที่เห็น ต้องช่วยกันคิดว่าจะไปทางไหนต่อ แล้วก็มีเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ อย่างตอนที่ไปเจอเอ่องูซ่อนตัวอยู่ใต้ใบไม้เกือบไปแล้ว
โห อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ หรือว่ามีตอนที่ทางมันลื่นมากๆ เจ้าหนูเกือบจะไถลตกลงไปแล้ว ดีที่เจ้านกจิ๋วบินโฉบลงมาช่วยไว้ทัน
ครับ ตรงนี้เราจะเห็นเรื่องเออการทำงานร่วมกัน การช่วยเหลือกันชัดเจนมากเลย คือทั้งคู่มีความสามารถคนละอย่างนะ หนูอยู่บนพื้นนกบินได้
ค่ะ
แต่ก็ต้องอาศัยกันและกัน ถึงจะผ่านอุปสรรคไปได้จริง ๆ การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ตลอดทาง ตั้งแต่แค่เตือนภัยกัน หรือไปจนถึงการช่วยชีวิตจริงจังๆ แบบเมื่อกี้ มันยิ่งย้ำเลยนะครับว่า การเดินทางหรือการทำอะไรที่มันท้าทายเนี่ย การมีเพื่อนดีๆ คอยช่วยกันมันสำคัญมากๆเลย
จริงด้วยค่ะ เหมือนกับว่าการผจญภัยครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การตามหาจุดหมายปลายทางอย่างเดียวนะคะ แต่ระหว่างทางเนี่ยมันคือการสร้างความสัมพันธ์ การเรียนรู้ที่จะ เอ่อพึ่งพากันทำงานเป็นทีมไปในตัวด้วย แล้วในที่สุดนะคะ ความพยายามของพวกเขาก็สำเร็จค่ะ ไปถึงที่หมายจนได้ ที่หมายนั้นก็คือ บ่อน้ำวิเศษค่ะ โอ้โห น้ำใสกลิ้งเลยมองเห็นถึงก้นบ่อเลยนะคะ แล้วก็มีเหมือนแสง อ่อนๆ นวลๆลอยอยู่เหนือผิวน้ำด้วย สวยมาก พอเจ้าหนูลองชิมน้ำเข้าไปเท่านั้นแหละ ร้องออกมาเลย อร่อยมาก เย็นสดชื่นสุดๆเลย
ครับ เป็นรางวัลที่คุ้มค่าเหนื่อยจริง ๆ นะครับ กับการเดินทางมา
ใช่ค่ะ ชื่นใจเลย
แล้วที่น่าประทับใจมากๆ ต่อจากนั้น คือความคิดที่แบบว่า ไม่ได้จะเก็บสิ่งดีๆ นี้ไว้แค่สองคนนะครับ เจ้านกจิ๋วเป็นคนเสนอขึ้นมาเองเลยว่า เอ๊ะ เราควรแบ่งให้เพื่อนตัวอื่นด้วยนะ เพื่อนในป่าเราก็คงเหนื่อยเหมือนกัน อะไรแบบเนี้ย
อืม น่ารักมากเลยค่ะ
ครับ นี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยนะ จากคนที่แบบค้นพบสิ่งดีๆ กลายเป็นคนที่อยากจะแบ่งปันให้คนอื่น แล้วพวกเขาก็ไม่ได้แค่คิดนะครับ คือลงมือทำจริง ๆ เลย ช่วยกันหาวิธีตักน้ำใส่เอ่อเปลือกไม้ ใบไม้ใหญ่ ๆ แล้วก็บินกลับไป เอาไปแจกจ่ายให้เพื่อนสัตว์ตัวอื่นๆ มีทั้งกวาง ทั้งกระรอก แล้วก็ฝูงผึ้งด้วยนะครับ
โหฟังแล้วอบอุ่นใจจังเลยค่ะ คือจากแค่ความสงสัยในใบไม้ใบเดียวตอนแรกสุดเลย มันนำไปสู่การผจญภัยที่ต้องใช้ทั้งความกล้า ความระวังตัว การช่วยเหลือกัน จนไปเจอสิ่งดีๆ อย่างบ่อน้ำวิเศษ แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้น ยังนำไปสู่การแบ่งปันให้คนอื่นอีก เป็นวงจรที่ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งในนิทานเขาก็สรุปบทเรียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ ตรงตอนท้ายเรื่องว่า ความอยากรู้อยากเห็นอาจพาเราไปพบสิ่งดีๆ ได้ แต่ต้องรู้จักระวังและแบ่งปันสิ่งดีนั้นให้ผู้อื่นด้วย คำถามก็น่าจะเป็นว่า แล้วบทเรียนนี้ถ้าเราจะมองให้ลึกลงไปอีก มันมีความหมายว่ายังไงได้อีกบ้างคะ
นั่นสินะครับ มันก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับว่า แล้วตกลงสมบัติที่แท้จริงที่เจ้าหนูปุกปุยกับนกจิ๋วได้จากการเดินทางครั้งนี้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ จะเป็นตัวน้ำวิเศษเองที่ดื่มแล้วสดชื่น หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดระหว่างทาง การผจญภัย การแก้ปัญหา การผ่านอุปสรรคต่างๆ มาด้วยกัน
อืม ก็น่าคิดนะคะ
วิเศษก็ได้ แต่อาจจะเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างในใจของทั้งเจ้าหนูและก็เจ้านกจิ๋วเอง การเติบโต การเรียนรู้เรื่องมิตรภาพ และก็การแบ่งปันนี่แหละครับ